สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านเรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม
ครับสวัสดีชาวราชภัฏ Phetburi ที่รักทั้งหลาย ทั้งส่วนที่เป็นผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษารวมถึงองค์กรนักศึกษาของมหาวิทยาลัย และก็ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ตลอดระยะเวลา 1 ปี นะครับ 2567 มหาวิทยาลัยได้พัฒนาร่วมมือกันทั้งบุคลากรทุกภาคส่วน รวมถึงภายในและภายนอกในการพัฒนามหาวิทยาลัย ในผลงานของพวกเราที่ประกาศออกมาเป็นที่น่ายินดีว่าพวกเราร่วมมือร่วมใจกันดี พาองค์กรเราไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็น World Ranking SDG Sustainable Development Goals ของ UNESCO เราก็อยู่อันดับต้นๆ รวมถึง SCD Sustainable Community Development University Thailand Ranking พวกเราก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกัน เรื่องของ Green University World Ranking พวกเราก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน ต้องขอชื่นชมและก็ขอบคุณพวกเราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่พวกเราสร้างผลงานกันมามากมาย และปีนี้เป็นปีที่ครบ 100 ปีของมหาวิทยาลัย เราทำกิจกรรมตลอดมาทั้ง 1 ปี เรากำลัง ร่วมมือกับกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรมในการ ทำบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณกับชาวราชภัฏทั้งหลายโดยเฉพาะ Phetburi ก็จะเป็นที่สักการะเป็นที่พึ่งทางใจกับชาวราชภัฏ Phetburi และที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เดือนมกราคมเนี่ยมันจะเป็นเจ้าภาพครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ที่ราชภัฏ Phetburi เป็นเจ้าภาพเรื่องของการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับชิงถ้วยพระราชทาน ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 10 พระราชทานให้กับชาวราชภัฏทั้งหลาย นะครับราชภัฏ Phetburi ก็จะเป็นเจ้าภาพ ทั้งหมดนี่นะครับเป็นฝีมือของพวกเราชาวราชภัฏ Phetburi ทุกภาคส่วนเลย แล้วก็ส่วนภาคภายนอก ชุมชนท้องถิ่นส่วนราชการก็ให้ความร่วมมือกับเราอย่างดี ถือว่าเป็นโอกาสอย่างดีของชาวราชภัฏ และก็ถือโอกาสนี้เช่นเดียวกันนะครับ ในวาระวิถีขึ้นปีใหม่ จะพ้นปี 2567 และก้าวเข้าปี 2568 นะครับขอให้พวกเราชาวราชภัฏ Phetburi นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ เพราะสุขภาพเป็นต้นทุนที่สำคัญนะครับ มีความสุขกายสุขใจ ได้พบครอบครัวคนญาติมิตรที่อยู่ข้างเคียง เป็นคนดีทุกคน และก็พวกเราก็มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ปี 2568 เราจะร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเราให้ก่อเจริญเติบโตตลอดปี 2568 ครับ